สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาแล้วกับรถครอบครัว พี พี วี เจ็ด ที่นั่งรุ่นขายดีนะคะ ตอนนี้เติมมาหลายคันเลยสำหรับสต็อกรถที่ร้านเรานะคะ วันนี้มาอัปเดตอีกหนึ่งคัน สดๆร้อนๆนะคะ กับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะคะ สภาพสวยเดิมๆทั้งคัน สีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยดูแลง่ายใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะ กับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโล ในราคาพิเศษสุดๆนะคะ งบไม่ถึง หนึ่ง ล้านก็จัด Mu-X ไปขับได้แล้วนะคะ วันนี้ขายอยู่เพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ การันตีรถสวยรถเดิมทั้งคันแล้วก็ขับดีมากๆนะคะ ใครที่ชอบนะ รุ่นนี้โฉมนี้ไม่ควรพลาดเลย คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมกันเลยนะคะสำหรับรายละเอียดตัวรถนะคะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์สวยๆเดิมๆโรงงานแบบนี้พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ดูนะคะ ไฟหน้าไม่มีช้ำไม่มีเหลืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นเขี้ยวแบบนี้นะ เป็นโครเมียมนะคะ สวยๆเลยพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาด้วย สอง จุดนะคะ นี่ เหลี่ยมมุมสันรถคมๆแบบนี้นะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างตัวรถ ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอนตรวจเช็คได้หมด แล้วก็รถสวยประวัติดีเช็คศูนย์ได้นะคะ ไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่น กว่าโลเองนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยเลย มาพร้อมกับ แม็กนะคะ สี two-tone แบบนี้นะคะ แม็กอัลลอยตัดเงาขนาด ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ตัวยางเนี่ยได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ใช้งานได้ยาวๆนะคะ ดูนะคะ โครงสร้างทุกอย่างสวยแล้วก็ใหม่นะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีช้ำไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ บันไดข้างอยู่ในสภาพสวยแบบนี้นะคะร่องรอยการใช้งานน้อยมาก เหลี่ยมมุมสันรถคมๆนะคะ สีสวยดูแลง่ายนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ครบนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ สวยๆเลย เป็นระบบ Smart Entry นะคะ เดี๋ยวพาดูด้านในกัน สำหรับภายในนะคะ เป็นสี two-tone คอนโซลเนี่ยจะเป็นสีดำ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีส้มนะคะ สีออกส้มอิฐนะคะ แบบนี้ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะดูสวยดูหรูดูไฮโซมากสำหรับสีนี้นะคะ เบาะแน่นเบาะตึงไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้นสเปคมาเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนพร้อมกับมาลายที่เป็น multifunction นะคะ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะ มีระบบ cruise control ด้วย นี่สวยเลย เดี๋ยวนุกสตาร์ทรถให้ดูนิดนึง เหยียบเบรกกดปุ่ม Engine Start นะคะ ได้เลย สภาพดีมากแล้วก็ขับดีนะคะ เสียงเครื่องคือเงียบมากๆนะคะ นี่เลขไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่ารถใช้งานน้อยเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนมาให้ครบแบบนี้นะคะ นี่ เครื่องเล่นต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะหน้าจอสัมผัสไวแน่นอนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ คันนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูเข้าเกียร์ถอยให้ดู กล้องทุกอย่างใช้งานได้ปกติชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีมากแอร์ปรับออโต้เรียบร้อยแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะมีเบรกไฟฟ้าด้วย สภาพใหม่มาก คอนโซลรถไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอใดๆทั้งสิ้นนะคะลูกค้าดูได้เลย นี่ สภาพรถคันนี้เหมือนรถใหม่นะคะ ไม่ต่างจากรถใหม่เลยน้องๆป้ายแดงนะคะบอกแบบนั้นได้เลยนะสภาพดีมากๆนะคะ งบไม่ถึงหนึ่งล้านนะคะได้ Mu-X ปีใหม่ไม่น้อยๆสภาพดีๆไปใช้นะคะนุกแนะนำเลยคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ กระจกทุกบานปรับไฟฟ้ามีระบบเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยนะคะขนาดรถสตาร์ทอยู่นะเสียงเครื่องคือเงียบมากๆนะคะ มั่นใจได้เลยว่ามาดูรถถูกใจแน่นอนภายในประมาณนี้นะคะไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้นน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมช่องประตูเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ โครงสร้างทุกอย่างมาเดิมๆนะคะนี่ดูได้เลยตามขอบประตูต่างๆนะคะน็อตไม่มีขยับเลยสำหรับกุญแจนะคะให้ดูนิดนึงกุญแจเป็นแบบนี้นะคะกุญแจแบบนี้นะ กุญแจ keyless แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านไหนนะคะประมาณนี้นะคะกว้างแบบนี้เลย นั่งสบายแน่นอนนะคะ Mu-X เขาออกแบบมาให้รถดูกว้างดูหรูดูหราอยู่แล้วนะคะ เบาะแถวกลางสามารถพับเก็บได้นะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะสำหรับ Mu-X นะคะ บอดี้ทุกอย่างสวยนะคะแล้วก็สำหรับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ บอดี้ตัวรถด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะสีสวยดูแลง่ายสภาพดีคันนี้นะคะ บอกเลยนะว่าคุ้มๆนะคะมาดูรถจริงได้มาลองขับก่อนได้เลยโลโก้ตัวรถมาครบนะคะ Isuzu Mu-X มาครบนะคะเซ็นเซอร์ถอยสองจุดมาครบนะคะ เซ็นเซอร์มีสี่จุดนะคะโทษทีนะสี่จุดนะคะ ด้านหลังไฟท้ายไม่มีช้ำแบบนี้เลยสภาพใหม่มากๆนะคะเดี๋ยวพาดู ด้านในกันนะคะ นุกอาจจะไม่ได้รีวิวตัวสเปครถเยอะนะอยากให้ลูกค้าเห็นสภาพรถมากกว่านะคะสภาพรถแรกเข้าแล้วก็สภาพรถ ที่ร้านเราเป็นประมาณไหนนะคะการันตีรถสวยรถเดิมนะคะไม่มีช้ำเน้นเฉพาะเกรด A นะคะอย่างที่บอกนะสำหรับ Mu-X นะคะ เวลาพับเบาะไปก็จะลาบไปแบบนี้เลยนะคะจุดเด่นก็คือ ไม่เกะกะนะคะแล้วก็เก็บของเก็บสัมภาระด้านหลังได้เยอะนะคะนอนในรถก็ได้นะใครเน้นเดินทางเที่ยวนะคะจัดได้เลยสภาพดีแน่นอนนอนในรถได้นะคะใครเป็นสายแคมปิ้งสายเดินทางนะคะตอบโจทย์แน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ โครงสร้างทุกอย่างมาเดิมๆนะคะดูได้เลยเมคอาร์ตกลมๆมาครบนะคะ ประตูท้ายรุ่นนี้จะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้มีพรมมาให้ด้วยรอบคัน สภาพสวยเลย มั่นใจได้เลยนะ มาดูรถจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ Mu-X ตอนนี้มีให้เลือกเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ อยากดูคันไหนรายละเอียดยังไงเพิ่มเติมแจ้งมาได้นะคะ คันนี้อยากแนะนำนะ อีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำเลยสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ ส่วนตัวนะคะ ชอบเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าสีที่แบบดูสะอาดตาดูสบายตานะคะ แล้วก็ไม่มืดไม่ทึบ และที่สำคัญดูแลรักษาง่ายนะคะ คือใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่าไม่หมองนะคะ สีบรอนซ์เงินนะ สวยๆเลย ภายในประมาณนี้นะคะ ดูนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมแบบนี้เลย สวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ คอนโซลรถยิบยิบไม่มีช้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ แผงประตูอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์แบบนี้ เมคอาร์ตที่ขอบประตูมาครบเห็นชัดเจนนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะ คุ้มๆแน่นอนนะคะ ถ้าถูกใจยังไงนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้มาลองขับก่อนได้นะคะ พาช่างมาดูรถได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ออกรถวันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ไปอีกหนึ่งปีเต็มนะคะ ก็ ซ่อมศูนย์นะรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีเต็มซ่อมศูนย์และที่สำคัญยังไม่พอนะคะ ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุ้มครองหนึ่งปีถ้าดูคลิปนี้มานะคะ เอาโปรนี้ไปได้เลยเดี๋ยวดูแลให้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็จัดได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เปิดมาสภาพรถใหม่กริบทุกจุดนะคะ สภาพไม่ต่างจากป้ายแดง สวยเดิมทั้งคัน น็อตเดิมไม่มีแกะนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์อย่างแน่นอน ตรวจสอบตรวจเช็คได้หมด เครื่องแน่นไม่มีเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะไม่มีไขดูได้เลยนะ เมคอาร์ตกลมๆที่ฝากระโปรงมาครบนะคะ บ่งบอกถึงการใช้งานเลยว่ารถดูแลรักษาดีนะคะ นี่ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ทุกอย่างมาเดิมๆ ตั้งงบไว้ไม่เกินล้านนะ จัดได้เลยสำหรับ Mu-X คันนี้นะคะ ไม่ต้องจ่ายเงิน ถึงหลักล้านก็ได้ขับนะ Mu-X แล้วก็ประหยัดเงิน save เงินในกระเป๋าลูกค้าไปได้เยอะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงนะคะ สวยเดิมทุกคันนะคะ ทั้ง คันนี้ทุกจุดนะคะ สภาพเดิมๆเลย เครื่องแน่นๆแบบนี้นะคะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆแบบนี้ไฟเต็มแน่นอน เรามีการตรวจเช็คก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ เพจรถอยู่ครบ ได้เครื่องได้ถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูนะคะ เปิดมาใหม่มากๆ นี่น็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลย ใครไม่อยากใช้เงินในการออกรถเยอะนะ อยากผ่อนสบายๆด้วยแนะนำเลยมาที่ร้านได้เลยนะคะ หรือใครอยากดาวด้วยอยากวางดาวเพิ่มนะคะ ค่างวดก็ลดตามเงินดาวลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ยิ่งดาวเยอะเท่าไหร่ก็ ผ่อนถูกลงเท่านั้นนะคะ ดูนะคะ โครงสร้างทุกอย่างมาเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ เมคอาร์ตที่ ฝากระโปรงมาเดิมๆ การันตีฝากระโปรงเดิมนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น body ตัวรถภายในภายนอกรอบคันแล้วก็ห้องเครื่องนะคะ การันตีสวยเดิมไม่มีช้ำแน่นอนนะคะ ย้ำรุ่นกันอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เป็นเกียร์ออโต้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลกับราคาเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกง่ายได้ทุกอาชีพไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ทั่วประเทศต่างจังหวัดจัดได้นะคะไม่ต้องกังวลเลยอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนดูแลเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะหรืออยากเข้ามาดูรถจริงที่ร้านมาได้เลยนะคะบริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพเข้ามาติดต่อหานุกได้เลยนะคะหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้เลยเพราะบางทีเผื่อแบบลูกค้ามาแล้วรถไม่อยู่อะไรอย่างนี้นะคะโทรมาก่อนได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หกนะคะเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยหรือโทรหาผู้ช่วยนุกก็ได้นะนุกขึ้นเบอร์ไว้แล้วนะคะหน้าหน้าช่องนะคะก็ติดต่อมาได้ทั้งสองเบอร์นะคะก็เดี๋ยวพาดูรถกันนะคะมั่นใจได้เลยดูแลเต็มที่นะคะเดี๋ยวนุกดูแลเองนะคะลูกค้าอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนดูแลเต็มที่ทุกเคสนะไม่ว่าจะดาวน้อยดาวเยอะจัดให้ได้หมดนะคะมีอะไรติดขัดปัญหาตรงไหนมาคุยกันนะคะแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับลูกค้าที่มีรถที่ใช้อยู่แล้วมี เอ่ออยากจะ turn แลกเปลี่ยนนะคะรถยังผ่อนไม่หมดหรือผ่อนหมดแล้ว turn ได้นะคะเอามาคุยกันนะคะเดี๋ยวดูแลให้นะคะก็วันนี้ฝากสำหรับ Mu-X คันนี้ไว้ด้วยถูกใจยังไงรับจองออนไลน์นะคะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะใครกลัวไม่ทันใครไม่สะดวกมาดูรถจองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะจองออนไลน์เข้าบริษัทนะคะเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะก็วันนี้ฝากสำหรับ Mu-X คันนี้ไว้ด้วยถูกใจยังไงอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเรามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะวันนี้ฝากสำหรับ Isuzu Mu-X คันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ